Yeah.
Wow, what a beautiful tree.
Yes. The ดอกจาน tree is a native to my Isan region.
Oh,
Yes.
it's so beautiful.
The flowers are orange and beautiful.
Yeah.
Yeah.
Okay.
I think very beautiful.
Yes, so beautiful, sure.
Yes.
I can put on you. We try.
Yes.
Okay, let's see. Ah,
Thank you, teacher.
so beautiful, right?
Like, I really like ดอกจาน
Me too. I love the tree also. I love the flowers too. You can put on me.
Yes.
Oh, lovely. Thank you so much.
Yes.
It's so nice.
You beautiful.
Thank you so much. <laughs> It's so cute, right?
Yeah.
นั่งเมื่อมองท้องทุ่งเมษา ดอกจานบานกลางทุ่งนา แดดกล้าลมร้อนผิวกาย คิดถึงพี่ที่อยู่แดนไกล สงกรานต์บ้านนาคราใด พี่ชายได้ม่วนนำกัน ปลายปีนี้มีงานบ้านเฮา น้องเฝ้ารอคอยอ้ายมา บ้านนาเฮาแสนสุขสันต์ หวังว่าอ้ายคงไม่ลืมวัน สองเฮานัดพ้อหน้ากัน วาดฝันเป็นวันสดใส บุญหนุนนำได้ทำความดี วันใดน้องคิดถึงพี่ น้องนี้มีกำ ลังใจ ถึงยากจนอดทนสู้ไว้ เมื่อยามสองเราห่างไกล ขอใจ
ครับ
เราไม่ห่างกัน
ผมสิเบกไกรศรีคิดนอก ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนหนองขมารวิทยาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับคณะครูนักเรียนนะครับ วันนี้มาถ่ายทำรำลึกถึง ต้นดอกจานที่บานสะพรั่ง หน้าแล้งนะครับ คือ เขตโรงเรียนของเราเนี่ยมันติดกับเขตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ แต่ก่อนอีสานของเรามันเกิดความแห้งแล้งนะครับฤดูกาลนี้ดอกจานจะสวยงามนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ <coughs> มันไม่ใช่ทุ่งกุลาร้องไห้แล้วนะโดยนำโครงการของท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ ผู้อำนวยการเองก็ สมัครเข้าโครงการของท่านนะครับเมื่อปีพ.ศ. 230นะครับแล้วก็พัฒนาอีสานจนเขียวทุกวันนี้ประชาชนไม่ไปเกิดความทุกข์ยากนะเพราะเป็นโครงการที่ดีของท่าน ผมก็อยากเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศนะครับมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับโดยเฉพาะโรงเรียนหนองขมารวิทยาคมนะเรามีของสิ่งดีๆมากมายลูกๆเราเป็นคนเก่งนะครับลำสวยนะครับ วงโปงลางเราจะยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับต้องขอขอบคุณท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นอย่างสูงทำให้อีสานเราเขียวทุกคนชัยโย
เมื่อยามสองเราห่างไกล ขอใจเราไม่ห่างกัน